เข้าเทียบด้วยครับชานชาลาชานที่ 4โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนะครับสิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมถ้าหลงลืมอาจมีการสูญหายได้ชานชาลาชานที่ 4 ณ ขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวล่องเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่318ต้นทางลพบุรีปลายทางกรุงเทพ เมื่อขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานี3ถือเป็นสถานีถัดไปครับ